สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเปิดกล่องพาส่องไอเทมแซบจากงาน PP Group Friends and Family Sale ค่ะ มาเริ่มกันที่ใบนี้เลยค่ะ ก็คือ Givenchy โฟร์ จี Mini Chain Bag ค่ะ สีชมพูหวานกรุบแบบว่าละมุนไม่ไหว ในส่วนของงานหนังก็คือฉ่ำเป๊ะมาก ความแซบคือมาพร้อมสาย chain ที่เป็นรูปตัว G ด้วยจ้า ในส่วนของราคาก็จะเหลือประมาณ สองหมื่น กลางๆค่ะ มาต่อกันที่ Antigona Lock ใบเดิม แต่เพิ่มเติมคือไซส์มินิค่ะ เฮ้ยทุกคนใบนี้คือไซส์กำลังดีมากอะ่ะ ขอให้ดูแม่กุญแจที่เป็นโลโก้ โฟร์ จี ค่ะ เท่แซบดุดันไม่เกรงใจใคร ที่สำคัญคือน้องเขามาพร้อมสายด้วยค่ะ จะถือก็ได้จะสะพายก็เลิศ แต่ที่เลิศยิ่งกว่าคือราคาค่ะ ทุกคนใบนี้ลดแล้วเหลือ สองหมื่น นิดนิดๆเป็นลมไหมให้ทาย มาต่อกันที่ Roger Vivier ค่ะ โอ้ยทุกคนเห็นกล่องแดงแล้วมีแรงเดิน ใบนี้เป็นกระเป๋าคลัชแบบมีสายค่ะ สีเงิน metallic metal ใจ วูบวาบเล่นแสงไม่ไหว สะพายแล้วสว่างวาบไปทั้งย่านเลยค่ะ ราคาก็คือปังสมมงมาก อีกใบก็ยังคงเป็น Roger Vivier ค่ะ ใบนี้ก็คือ อาร์ วี Bucket Bag ในตำนานนั่นเอง และจุดขยี้ของเขาก็คือตรงหูจับนั่นเองค่ะ ฝั่งหนึ่งก็คือตัว R ฝั่งหนึ่งก็คือตัว V ใครที่เล็งใบนี้ไว้บอกเลยค่ะว่าราคาดีมาก ยังค่ะยังไม่หมด พูดถึง Roger Vivier ทั้งทีจะไม่โดนรองเท้าได้ยังไง อันนี้คือกรี๊ดไม่ไหวแล้วทุกคนก็คือ Bicky Whiff สุดยอดในดวงใจของดิฉันเอง ขนาดตอนไม่เซลยังซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่ต้องกระซิบเลยค่ะว่าราคาคือนางฟ้ามาโปรด มาต่อกันที่ Off White ค่ะ ใบนี้คือ Camera Bag ทุกคนหนังฟูนุ่มมาก และช่องใส่ของก็คือกว้างเวอร์ อันนี้คืองานหนังคือต้องให้จริงๆ และราคาเหลือหมื่นนิดๆเท่านั้น มาปิดท้ายกันที่เสื้อผ้าค่ะ เดรสตัวนี้เป็นของ Off White ระบายเฉียงแซบกรุบกรุบใส่ปุ๊บ attitude มาปั๊บ สำหรับใครที่อยากมางานนะคะ งานจะมีในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ ที่ Emquartier ชั้น M โซน Q Stadium ค่ะ มาได้ตั้งแต่ สิบ โมงและประตูปิดเวลา หนึ่ง ทุ่มค่ะ อ๋อ แล้วก็ต้องลงทะเบียนใน Line Official ของ PP Group Thailand ก่อนเข้างานด้วยนะคะ